พา สาวๆ แดนเซอร์ใหม่นะครับเข้ามาทานอาหารที่แถวๆบ้านนี่แหละ เมื่อนี้กสิมาไล่สดพี่น้องแล้วกสิมาภาพทำความรู้จักกันครับแดนเซอร์ใหม่นะพี่น้องเนาะซึ่ง เราจะใช้นามว่านาง12นาง12ทั้งหมดได้เข้ามาสู่ ครอบครัวโตเกียวมิวสิกแล้ว พี่น้องพากันตื่นเต้นแห้ง ถามว่ามาไกลไหมมาไกลอยู่ แดนเซอร์จาก ตอนแรกๆมี4คนไหมวะ หรือมี6เลยก็เลยมี6เรามี6แดนเซอร์6มีแค่ 4แรกๆมีแดนเซอร์4คน
ชายใช่ไหมสี่ มีรูปด้วยนะ
มีลูกก็ คนที่มีชีวิตรอดก็คือจริงๆอ่ะ ครบทุกคนแต่ว่าก็ ซีโรงงานไป1คน
ถึงที่
บางคนถามว่า รับมาจริงเหรอแดนเซอร์หญิง จริงหรือไม่ มันจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง อันนี้ Facebook นะท้าพิสูจน์เพราะว่าไม่มีฟิลเตอร์ บอกไว้ก่อนว่า Facebook ข่อยไม่มีฟิลเตอร์ ทุกคนก็ไม่มีฟิลเตอร์ทุกเมื่อนี้ใครจะไลฟ์สดใน Facebook ต้องแน่นอนจริงๆ ใครจะไลฟ์สดใน Facebook ต้องแน่นอนต้องของจริง ถ้าของปลอมคือไลฟ์ไม่ได้ พี่น้องเขาได้ลูกสาว12คน
เอาข้าวเหนียวสี่ครับ
นาตีไปซื้อฟูกที่นอน ให้นั่ง12ข่อยไปนอนลงเพียงเอวคนเดียวที่นอนกันไหนพี่น้อง ที่นอนเพียงเอว บางมาก พวกสูก็ยังซื้อให้ลูกเจ้าของนอนนี่ ใบตองว่าใบตองยังหนาก็ที่นอนสุไปซื้อ ที่นอนที่ตากแม่ มอนกับมอนจิ๋วแม่
เอามันอันน้อยบ่
ก็เลยเพื่อเบิ่ง มันส่งไงอยู่เด้
เออ
ใส่คนถือคนเขาบันนี่
จบแล้ว
ขอคนละ1ไลค์1แชร์ได้ไหมใครอยากไปดูหน้า
จบแล้ว
นาง 12โตเกียวมิวสิก ใครอยากเห็นหน้านาง12ทั้งหมดของโตเกียวมิวสิกกดแชร์มาคนละ1แชร์ ขอคนละ1แชร์ ขอคนละ1แชร์พี่น้อง จะพาไปดู
หน่อย
นาง12ทำไมถึงว่านาง12มันไม่เหมือนใครกับเรื่องอื่นนาง12บังเอิญมี12คนพอดี เอาร้านนี้อร่อยนะเนี่ยไม่เคยมา
ไม่ใช่ ครับ ดอกบัวแซ่บ
ขอกินข้าวสักคำก่อน แล้วก็ให้เขาได้กินก่อนไม่งั้นเขาจะเดี๋ยวเพิ่งถามมันจะไม่หิวเขา ด้านหลังคือนาง12 เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปอยู่ที่พัก คอยนวานมองอพยพศูนย์อพยพ มาเจอที่นอนของยังเมย์ลงมานี่เวียงเมย์เหรอมันอยู่มาขึ้นอยู่มาผ่อยนอกเวียงเมย์เกาอยู่ เพียงเอวไหม
แล้วก็ขอเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้
เราไปเบิ่งนะ
ย แดนเซอร์ทรายยังรับอีกไหม เดี๋ยว วันนี้ประกาศพี่ทางการช่วงเย็นๆนะครับ
นี่เหรอทะเล
เอาหมอปะ
เราไม่บอกกิน
ใช่
วันละเหลือน้ำมัน
อาหารมื้อแรกเป็นอาหารร้านอาหารมื้อต่อไปจ้ำปลาแดกแม่หน่องนะคะ รับหมดเลยใช่ไหมคะที่อยู่ข้างหลังนี่คือ
ตัวจริง
ตัวจริงแล้วตัวจริงตัวจี๊ดแล้ว ตัวจริงตัวจี๊ดที่จะพร้อมแบบไปจกตาพี่น้องหน้าเวทีแล้ว พร้อมส่งออก เดี๋ยวขอคุณก่อน คุณหมูไม่มานก่อน คุณหมูให้อ้วนแล้วส่งออก อร่อยนะ ร้านนี้เขาทำอร่อย รับแขกได้ร้านนี้รับแขกได้เลยครับ
ใกล้ๆไปมั้ง ใกล้ไปมั้ง
ขออนุญาตแชร์ แป๊บนึง
เกี่ยวกับแขก
ใครอ่านข่าวอยู่ก็มาดูที่หลัง
บอกน้องแน่ ไลฟ์อันนี้บอลไลฟ์เลยครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
เพจบอก
เขาเบิ่งอยู่เขาเปิดตึงๆอยู่
จังหวะ แชร์ได้นะคะลูก หนูกินก่อนค่ะแป๊บ
เพราะพาหนูอ้อมไม่ขอนแก่นอยู่
พาไปดูนะจ๊ะ
นาง12ตัวจริง ไม่จกตา เดี๋ยวพาไปดูทีละคน ไปสร้างความทรมานก่อน นี่นะครับ สวัสดีครับ กล้องสดมาก นี่เลยครับเป็นไงบ้างวันนี้แซ่บอาหาร
แซ่บค่ะ
แซ่บ คนแรกนะครับเอาบอลพี่ดอนเนี่ยที่ละคนเอาทีละคน คนแรกคือใครครับนี่
จะส่งผมไป
เริ่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อปิงปอง
ไม่ได้ยินเลยเบามากมีแต่เราห้องไพรเวท
สวัสดีค่ะ ชื่อปิงปองค่ะ
ปิงปองเอาหนาคือเบอร์อย่างหนึ่งในกล่องหนาก็ยังออมแปมพี่บันแพง ปิงปองนะครับปิงปองนะครับ มา
โอ้ยหนักกันไงตัวบอดเบิ่งยามาไก่หลายหัว
บ่ใหญ่ละ เอา
สวัสดีค่ะ
ออกไปแล้วที่ไหนเกาอยู่
สายลมค่ะ
ครับอย่าเตือ
เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะน้องคนเกษตรวิสัย
สายลมเนาะ เป็นแดนเซอร์ดีแล้วอย่าฟาลอง คนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ กิ่งค่ะ
คุณกิ่งกี้ป๊าดคุณมาจริงเหรอนี่ หรือว่าตั๋วคน
เอ้ยมาจริง
<laughs> คุณกิ่งกี้นะครับมีงานอะไรวันนี้พาแดนเซอร์ใหม่นะครับมาทานข้าวนะครับ
สวัสดีค่ะ กิ่งค่ะ
อันนี้ก็กิ่งเหมือนกัน
ใช่
อันนั้นกิ่งกี้อันนี้กิ่งธรรมดา
กิ่งกี้ กิ่งเฉยๆใช่ค่ะ
กิ่งไม้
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 กิ่งไม้ใบหญ้ากับข้าวแบบ
กิ่งไม้ใบหญ้า แซ่บบอ ความบนิมอ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ คนนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องน้ำค่ะ
น้องน้ำ น้องน้ำอย่ากินเยอะนะมันจะพี
สวัสดีค่ะ พี่ปุยค่ะ
พี่ปุยป๊าบ กินอาหารอีสานเป็นไหมนี่
กินเป็นค่ะมาเลย
โอเคพอได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
พอหน้าออกฝรั่งไงมันก็เลย คนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ เดินฉายค่ะ
เดือนฉายเป็นคนอำเภอไหน
อำเภอเลิงนกท่าค่ะ
อำเภอเลิงนกทาเหรอ
ค่ะ
จริงดิ
จริงค่ะ
ตายแล้วคนอำเภอเลิงนกทาบ้านไหนนี่
บ้านพรสวรรค์ค่ะ
บ้านพรสวรรค์
บ้านพรสวรรค์ส่งเข้าประกวดค่ะ
มองใดฮึ พรหรือว่าคอน
พรค่ะ
มันอยู่หม่องใดฮึ
อยู่แถวตลาดวันเสาร์ค่ะ อยู่ เลยเทศบาลมาน้อยนึง
อ๋ออันนี้มาจากยโสธร
ใช่ค่ะยโสธร
อำเภอเลิงนกทา
ค่ะ
ตลาดที่ไหนวะตลาดนัดที่ไหน
ตลาดนัดวันเสาร์หม่องเทศบาลหม่องนกกระทาไงนะคะเลยมาน้อยนึง
อ๋อ อันนี้เดินทางมาจากยโสธรพี่น้อง
ค่ะ
บ้านเก่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ฝากเนื้อฝากตัว FC ของพยาบาลฟินแลนด์น้ำเด้อค่ะ
มาสิ มาสิคุณมาสิคุณ อันนี้มาจากอำเภออะไรครับ
มหาสารคามค่ะ
สารคามแนะนำตัวแน่
มัน
ของมันเต็มปากเต็มปากที่บอก
มันจะติดเหล็กค่ะ ค่ะ ชื่อหญิงค่ะ มาจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ
พี่หญิงอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
25ค่ะ
25แล้วอุ้ย สาวสารคามเนาะ ไม่กล้าอ้าปากกว้างเพราะว่าแนวกินเต็มปาก
มันติดเหล็ก มันติดเหล็กค่ะ
คนนี้
มันจะคำบ่มไหมคะบอส
กินกบเหรอ
สวัสดีค่ะ
มีกบเหรอ
ไม่มีค่ะ
หมายถึงว่ากินคำโป่งก็คำโป่งอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ
ตกใจหมด อ๋ อ
ชื่อลุงว่าค่ะ มาจากชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมินะครับอายุ
24 ปีค่ะ
24 ปีครับ พอดีพอดีคันพอดีบีบ มา
แล้วหยับ
ลิต่วนเด็กกินข้าวแรงต่อไทยถ้ำเนาะมีลายอยู่น้ำอินฟู
สวัสดีค่ะ
วงอินฟูแมงซีลา
น้องแบมนะคะ
น้องแบมอำเภออะไรนี่
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ป๊าบ น้องแบมก็คือน้องพี่บีทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องตัวแทน ไอ ชอบคนนี้แหละโอเค เดี๋ยวให้เขากินข้าวทีละคนทีละคนไปนะครับ มา
สวัสดีค่ะ เมย่าจ้า
คุณเมย่า
จ้า
อันนี้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไหมนี่
พี่ใหญ่
เป็นพี่ใหญ่ไหม
เป็นแม่ป้าในทีม
เป็นพี่ใหญ่เนาะ
เป็นพี่ใหญ่ในทีม
เมย่ามาจากที่ไหน
มาเตอร์ละเอียดจ้า
ร้อยเอ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
แซ่บบอลเนาะกินเอาของ
แซ่บอาหารแซ่บมากค่ะ
ตอนนี้เนสเซอร์เราไม่กล้ากินข้าวเยอะเพราะว่ากลัวออกทางข้าง สารคามบ้านใหญ่อันนี้มาจาก
อันนี้มาตะละเอียดจ้า
ร้อยเอ็ด
จ้า
อำเภอ
อำเภอเกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยนี่อำเภอดัง ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
เอา มา
สวัสดีค่ะ
นางงามมากแรงงานเขียมมาก มาจากไหนครับเป็นใครครับ
ชื่อน้องเฟื่องฟ้านะคะ
เฟื่องฟ้า
ใช่ค่ะมาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเอ้าคุณไม่ได้บ้านคุณโดนกระทบไหม
ไม่ เกือบจะโดนแต่ไม่โดนยังไม่โดนอยู่ราศีสไลด์
อยู่ราศีสไลด์มันหย่อน
เกือบจะโดน เกือบ หนาวกลัวอยู่เด้ อยู่ราศีสไลด์ค่ะ
เป็นแม่ป้าที่น่ารักเขาบอกโอ้ เขาบริบาลได้เจ้าของมาเจ้าของเองเด้อห้ามหมูอื่นเด้อ
แม่เป่งในทีมค่ะ
แม่ตะโปไงแม่ตะโปไง นี่นะครับพี่น้องพามาทานอาหารวันนี้ ซึ่งก็เป็นวันแรกที่แบบว่าเข้ามาค่ายแล้วก็มาแบบดูที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะพี่น้องซึ่งมื้อนี้ครับถือว่าเป็นมือสารวันดีมือแหกมานพี่น้องทีมงานเบื้องหลังก็อยู่นี่เด้อ ใช้ละครฝากที่ฮ่องกงนะ
บอสต้องให้มูหนูให้มันตรงกลับไปซื้อใหม่ไง
อะไรนะ
กลับไปซื้อของให้บอส
มูก่อนเหรอ
มูไว้แล้ว
บนไว้บอก
บนไว้ ไม่นะประเด็นดูกลับไปน่ะนูบนว่าเป็นศิลปินโตเกียว
เอาอีกไหนเอาอีกไหม
ถ้าสั่นท่านในโบกอยู่กินในเรื่องว่ามันดม
เขาไม่กล้ากินเพราะว่า
พวกหนูจะได้กินแบบนี้ดีๆแบบนี้ครั้งเดียว เข้าใจไหมลูก
ต่อไปนี้คือ แจ่วปลาแดกแม่นอง
ต่อไปนี้ข้าวกล่องมุมไผ่มุมมันนะคะ แจ่วปลาแดก กินให้เมอร์เดอร์แบบหามเรือด้วย
ปานั่นบอกหนูรถหุ่นน้องจ่า FC สวัสดี มือแรก ภาพแรกเกาหลีเหนือไหม เกาหลีเหนือภาพแรก นี่นะครับ ฝากน้องๆแดนเซอร์ใหม่ด้วยนะครับ FC ติดตามโตเกียวซีซั่น2ในรูปแบบใหม่นะครับพี่น้อง โตเกียวซีซั่น2มาในรูปแบบใดเนาะปีนี้รอติดตามพี่น้อง บอผิดบังแน่นอนพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนคือแบบเลยบอกเลยว่าคุณภาพแน่นอน ยังไงก็แบบว่าเดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์ส่งไลฟ์สดแล้วก็น้องๆพี่ๆเขาแดนเซอร์สาวๆเข้าห้องพักนะครับ วันแรก แหกหมาน ใครที่จ้างแบบว่าโตเกียวมิวสิกไปปีเมื่อกี้คือปีนี้คุ้มมากบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าตอนที่จ้างก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอปีนี้โตเกียวมิวสิกนะครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวได้ปรับรูปแบบการแสดงใหม่นะครับเพื่อที่จะให้แบบโดนใจแบบ FC แล้วก็เจ้าภาพอยู่หน้าเวทีซึ่งบอกเลยว่า เป็นมิติใหม่ของการแสดงแน่นอนปีนี้ครูชาติก็บอกว่าเป็นมิติใหม่ของการแสดงของวงดนตรีแม้กระทั่งฉากแสงสีเสียงก็พี่อิฐทำฉากก็บอกว่าเป็นคอนเสิร์ต5มิติปีนี้เป็นคอนเสิร์ต5มิติพี่น้องซึ่งทั้ง production ทั้งแสงสีเสียงไฟแสงสีเสียงเนี่ยก็บอกเลยว่า เรามาแบบแปลกใหม่แน่นอนนะครับ ขนาดหน้าสดยังสวยไม่ได้สดนะคะแต่งหน้าแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้สดนะ อันนี้บอกว่าไม่ได้สดเลย หน้าสดยังสวยพอนะ นี่นะครับ บัดนี้ให้ผักกินก็พี่น้องจะค้ำก่อนเด้อ ซิมก่อน
วัดไข่เจียวไข่ผำ
ไข่เจียวไข่พำ
อย่างนี้ ไข่ผำอัน ไม่ได้ กินไข่เจียวไข่กุ้งเลย ซ้อนไม่หนึ่ง ฟองนมก็ได้นะครับ
อะไรเนี่ย
ลวกจิ้ม ปากข้าง
หรอ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้นะจะบางกล้องมันจอหนาทั้งหมด
ฟองนม ฉันเอามาใส่อันนี้ด้วย พอนไหม ถ้าจะเอาอะไรแจ้ง มีกี่เมาย่างก็มีนะ แต่ว่า มีกี่เมา
นี่ข้าวเหนียวอยู่บ้าง ขอมาเนี่ย กินนี่บ้าง เอา
ช้อนกลาง
ช้อนกลางมาหน่อยลูกส้มตำ
ขอช้อนกลางหน่อย
น้องที่ใส่หมวกซื้อหยังจ้า
ปิงปองหรือเปล่า
ปิงปอง ตอนนี้ บอสบิ๊กอาจจะจำซื้อบ้านไหนได้พี่น้องเด้ออย่าเฝ้าถาม แล้วมือเราไปไปซื้อให้มือแรกมือนี้ มือไลฟ์สดพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะครับ
ช่วงซ้อมช่วงแรกก็ต้องกินแหละครูมาสอนก็จะได้เต้นเหมือนครู
เจ้าภาพที่จ้างไว้คุ้มจริงๆบอกตรงคุ้มจริงๆเหมือนเอานางงามมาเต้น เหมือนเอานางงามมาเต้นให้ดู แต่รอแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าขึ้นเวทีแบบนึงสวยแบบนึง
สิริขอคอร์สแต่งหน้า
อยากกินอยู่เลยแต่ว่ามันใส่ผักชีลาว
เป็นยังวะเนี่ย
มันจะดันกินมันดันมันจะหัก
เพื่อกินมาใช่แล้วสิ หนาเพื่อนนะ พุ่น
เอาอีเหลือ
ไปกินพระอีเลือดพุ่น
ก็อีเหลือกินได้อยู่ กินมันตีนะ
แดนเซอร์1 โลพอดีใช่ครับ1 โลพอดี แดนเซอร์1 โลพอดี โลนึงเน้นๆ อำเภอเลือดนกท่ากับนี่พี่น้อง เลือดบ่ล่ะ
น้องเป็น แดนเซอร์มาก่อนนะ
ของใคร
เป็นตามอสามน้อง
โอ้ตกใจหมดว่าวง นึกว่าวงในตำนาน
เนี่ย ไม่รู้อย่างนั้นเลย